สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit t e l l a 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องร้อยเล่ห์แค้นรักใน EP ที่ 13-18 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หวานอี้รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับจี้เหยา แต่เธอไม่ได้คิดที่จะเข้าไปช่วย รอจนเวลาผ่านไป ที่ทางห้องเหลือเพียงจี้เหยา หวานอี้ค่อยเข้าไปสาดน้ำปลุกจี้เหยา อีกฝ่ายตื่นมาโวยวายกล่าวว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นฝีมือของหวานอี้ หวานอี้ตอบว่าเธอไม่ใช่คนที่คิดใช้วิธีต่ำช้าแบบนี้ หวานอี้เดินไปหยิบเครื่องบันทึกเสียงที่อยู่ใต้โต๊ะออกมา เปิดให้จี้เหยาฟัง จี้เหยาถึงได้รู้ความจริง เป็นหมิงอุ๋ยที่นำเธอมาแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของเขา เขากับนักลงทุนหวังตั้งใจวางยาสลบเธอ จี้เหยาเสียใจมาก ผู้ชายที่บอกว่ารักเธอนักหนา สุดท้ายมันก็คือเรื่องโกหกทั้งนั้น แต่เธอไม่เป็นไร เธอจะรักตัวเองให้มากขึ้น และเอาชนะหวานอี้ด้วยตัวเธอเอง หมิงอุ๋ยก็กำลังเครียด เพราะบริษัทมีแต่กระแสลบจากบทสัมภาษณ์ของหวานอี้ วันนี้เขาจึงเชิญหวานอี้มาบริษัทเพื่อขอเธอคืนดี หวานอี้ซึ่งไม่ใช่หวานอี้คนเดิมอีกแล้ว เธอนึกรังเกียจหมิงอุ๋ยมาก นอกจากจะไม่คืนดีกับเขาแล้ว หวานอี้ยังฉีกสัญญากับบริษัทของหมิงอุ๋ย ซ้ำยังตบเขา หมิงอุ๋ยโมโหจะตบคืน เย็นเจี๋ยจับแขนหมิงอุ๋ยไว้ได้ทัน ย้ำกับอีกฝ่ายว่าหวานอี้ไม่ใช่คนของซิงหัวแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ เธอเป็นคนของกู้ซื่อกรุ๊ป หากมีอะไรไม่เข้าใจก็ติดต่อไปที่ฝ่ายกฎหมายของบริษัทเขา หมิงอุ๋ยโมโหจนคลั่งแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เวลาต่อมา หวานอี้มาเข้าฉากที่กองถ่าย เธอเลี้ยงชานมคนทั้งกอง ทุกคนต่างก็ชอบเธอทั้งนั้น จนทำให้จี้เหยารู้สึกอิจฉา หากหวานอี้เสียโฉมขึ้นมา เธอจะดูสิว่าจะมีคนเอาใจหวานอี้กันอีกไหม จี้เหยาแซงบอกแพทย์ประจำกองว่า เธอมีรอยฟกช้ำที่ขาช่วยทาให้หน่อย ระหว่างที่หมอลงมือทายาให้เธอ จี้เหยาส่งซิกให้ผู้ช่วยสลับยาของหมอเป็นน้ำกรด วันนี้หวานอี้มีถ่ายทำฉากถูกทำร้ายเชือกรัดคอ จี้เหยาได้จ้างคนที่เข้าฉากกับหวานอี้ให้รัดคอเธอแรงๆ คนคนนั้นก็ไม่ได้ทำให้จี้เหยาผิดหวัง หวานอี้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะตาย เธอแทบจะหมดลมหายใจแล้วในตอนถูกรัดคอ เป็นเหยียนเจี๋ยที่มาช่วยเธอไว้ได้ทัน เขาต้องการคำอธิบายเรื่องนี้จากผู้กำกับ เหยียนเจี๋ยพาหวานอี้ไปพัก และให้แพทย์มาดูอาการของเธอ แพทย์ได้ให้ยาทาแก้ฟกช้ำ ซึ่งเป็นขวดเดียวกันกับที่จี้เหยาสลับ เหยียนเจี๋ยกำลังจะทายาให้หวานอี้ เขารวบตัวเธอเข้ามาใกล้ หมิงอุ๋ยดันมาขวางทั้งสองไว้เสียก่อน เขาหึงหวานอี้ดึงตัวเหยียนเจี๋ยออกห่างจากเธอ ยาในมือเหยียนเจี๋ยตกพื้น มีฟองฟอดไหลทะลักออกมา หมิงอุ๋ยถามหวานอี้ว่า นี่หรือคือผู้ชายที่เธอเลือก เขากำลังจะทำร้ายเธอ หวานอี้บอกว่าเธอไม่มีวันมองผู้ชายผิดเป็นครั้งที่สองแน่ เหยียนเจี๋ยรีบพาหวานอี้ไปโรงพยาบาล เขาบอกว่าเรื่องนี้เขาจะตรวจสอบให้ถึงที่สุดอย่างแน่นอน หวานอี้ขอบคุณเขาที่ดีกับเธอขนาดนี้หมิงอุ๋ยพอจะรู้ว่าเรื่องนี้คือฝีมือจี้เหยา เขาจึงลากเธอกลับมาลงโทษที่บ้าน ไม่คิดว่าเธอจะโง่ขนาดนี้ ยิ่งทำให้จี้เหยาแค้นหวานอี้มากขึ้น หลังไปรักษารอยฟกช้ำที่โรงพยาบาล เหยียนเจี๋ยก็พาหวานอี้กลับบ้าน เขาดูแลเธออย่างดี บอกเธอว่ามีเขาอยู่เธอจะไม่เป็นอะไร หวานอี้จึงพูดกับเขาว่า เขากำลังสารภาพรักกับเธออยู่หรอ เหยียนเจี๋ยตอบว่าแล้วแต่จะคิด ในตอนนี้จี้เหยาโกรธเกลียดทั้งหวานอี้และหมิงอุย เธอหมายมั่นที่จะแก้แค้นทั้งสองคน จี้เหยามาตามยั่วยวนเหยียนเจี๋ยถึงที่ของเขา แต่เหยียนเจี๋ยไม่ใช่หมิงอุย เขาผลักจี้เหยาออก ถอดเสื้อตัวนอกที่ถูกเธอสัมผัสทิ้งด้วยความรังเกียจ ไม่นานก็มีคนโทรหาเหยียนเจี๋ยบอกว่าหวานอี้หายตัวไป เหยียนเจี๋ยชี้หน้าถามจี้เหยาว่าทำอะไรหวานอี้ จี้เหยาโยนความผิดให้หมิงอุย เธอบอกว่าไม่ใช่เธอแต่เป็นหมิงอุย อีกฝ่ายคงโกรธหวานอี้เรื่องซิงหัว เหยียนเจี๋ยบุกไปเอาเรื่องหมิงอุยถึงสำนักงาน หมิงอุยมีท่าทีไม่รู้เรื่อง เหยียนเจี๋ยถึงรู้ว่าตัวเองโดนจี้เหยาหลอกเข้าแล้ว เขาสั่งลูกน้องตามหาตำแหน่งของจี้เหยาด่วน หวานอี้ถูกพาตัวมาสวนสนุก เธอถูกจับมัดไว้กับม้าหมุน จี้เหยาในตอนนี้เหมือนคนโรคจิตไม่ปกติ พูดจาขู่ทำร้ายหวานอี้สารพัด แต่หวานอี้ไม่ได้โง่ เชือกที่มัดมือเธอไว้มันหลวมเกินไป เธอค่อยๆทำให้มันหลุด จากนั้นผลักจี้เหยาหัวชนเหล็ก อีกฝ่ายจึงมึนไปชั่วขณะ หวานอี้ใช้โอกาสนั้นนำเชือกที่อยู่ในมือมามัดจี้เหยา จี้เหยาตะโกนโหวกเวกโวยวายว่าตนจะไม่แพ้หวานอี้ ช่วงเวลานั้น เย็นเจี๋ยกับมิงอุ๋ยมาถึงที่นี่พอดี เย็นเจี๋ยวิ่งเข้าไปกอดหวานอี้ โชคดีที่เธอยังปลอดภัย มิงอุ๋ยเห็นภาพบาดตาเกิดหึงขึ้นมาจึงเข้าไปหาเรื่องเย็นเจี๋ย หวานอี้เตือนสติเขา จี้เหยาอยู่ข้างในนั้น อีกทั้งเธอจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งความอย่างแน่นอน คนที่เกี่ยวข้องอย่าหวังว่าจะลอยนวล มิงอุ๋ยสุดทนกับพฤติกรรมของจี้เหยา เขาเก็บอารมณ์โมโหเอาไว้เข้าไปแก้มัดให้เธอ และบอกให้เธอไปมอบตัวซะ จี้เหยาตอบว่าเธอจะทำตามที่เขาบอก จากนั้นหมิงอุ๋ยได้ยินเสียงบางอย่างกระทบกันเสียงดัง หมิงอุ๋ยรีบวิ่งไปดูเขากลัวว่าจี้เหยาจะทำอะไรโง่ๆอีก สถานการณ์ของซิงหัวเลวร้ายลงทุกวัน หมิงอุ๋ยเอาความเครียดมาลงกับลูกน้อง ติดต่อผู้ลงทุนหลายรายไปแต่ก็ไม่มีใครตอบรับ วันนี้เขามาหาประธานหลิว กลับถูกเยียนเจียตัดหน้า ด้วยความตกต่ำถึงขีดสุด หมิงอุ๋ยเข้าไปหาเรื่องเหยียนเจีย กล่าวหาว่าอีกฝ่ายแย่งผู้ลงทุนของตน ซ้ำยังด่าหวานอี้ว่าเธอมันใจง่าย เขาน่าจะรู้ว่าเธออยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หวานอี้จึงตบเขาให้หุบปากเสียๆนั่นซะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 13-18 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า